สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้จะพาไปเที่ยว ตลาดปัฐวิกรณ์นะคะก่อนจะไปขอแวะ กินข้าวก่อนนะเพราะว่ากับข้าวร้านนี้อร่อยมาก มากินข้าวเช้ากันนะคะมีน้ำพริกกะปิผัก ปลาทูอร่อยมากร้านนี้ ทำกับข้าวอร่อยมากลองมากินดูนะคะซอย นวมินทร์ร้อยยี่สิบสามนะคะ
ไหนโหดอ่ะ เอากระบองวิ่งไล่เขาเหรอ
กับข้าวร้านนี้อร่อยมาก อุดหนุนก็ได้นะคะ เราจ่ายตังค์ก็คิดค่าเสียหายก่อนนะคะ พี่เท่าไหร่คะ
ร้อยหนึ่งพอดีค่ะ
กับข้าวอร่อยมากค่ะ พี่ค่ะหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ถึงตลาดปัฐวิกรณ์โครงการ ใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณไปขายของนะคะขายของเพราะว่าร้านอยู่ในตลาดปัฐวิกรณ์นะคะ นี่แม่ค้าบางร้านก็เปิดแล้วนะคะแม่ค้าบางร้านก็เปิดแล้วค่ะ